สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ KAWASAKI GTO 125 นะครับ คันนี้ก็น่าจะเป็นโฉมตัว City Sport รถคันนี้นะครับเป็นรถของลูกศิษย์หรือนักศึกษาของครูในรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับนะแล้วก็ชื่อเดียวกับครูด้วยชื่อพรเทพเหมือนกันนะ แล้วทีนี้ครูย้อนกลับไปนะครับในรุ่นที่แล้วเนี่ยรุ่นที่3ของปีการศึกษา 2567 เนี่ยรุ่นสุดท้ายเลยของปี 67 ก็มีนักศึกษาคนหนึ่งขับ GTO เหมือนกันนะก็คือรุ่นนี้เหมือนกันนั่นแหละชื่อรัฐไทยนะซึ่งเทอมเนี้ยก็มาลงทะเบียนเรียนว่าจะมาผ่าเครื่อง ส่วนรุ่นเนี้ยนี่ครูพูดถึงการศึกษานะตามระบบการศึกษาเขาเรียกว่ารุ่นที่1ปีการศึกษา 2568 นะเจ้าพรเทพเนี่ยหรือเขาเรียกเขาว่าโอเนี่ย ก็ขับรถคันนี้มานะครับ ซึ่งเสียงของเขาเนี่ยเวลาวิ่งเนี่ยมาใกล้ๆถึงโรงเรียนเนี่ยคือครูบอกได้เลยครับว่าลูกศิษย์ครูมาแล้วล่ะ นะเดี๋ยวมันดังยังไงเดี๋ยวครูติดเครื่องให้ฟังนะครับ ทีเนี้ยในสัปดาห์แรกเนี่ยเราก็ยังไม่ได้มีการเรียนการสอนอะไรครูว่าสอนอะไรครับสอนเวอร์เนียร์สอนมัลติมิเตอร์สอนเรื่องของแบตเตอรี่แล้วเมื่อวานเนี่ยฝนมันตกครูก็เลยสอนเรื่องหัวเทียน แล้วก็บอกว่าเวลาเรียนเรื่องอะไรเนี่ยนักศึกษามีรถเนี่ยก็ให้เอารถเนี่ยมาตรวจสอบในเรื่องที่เราเรียนนะครับ ตอนเย็นนะครับเวลาลูกศิษย์ครูจะกลับบ้านเนี่ย เท่าที่ครูสังเกตนะสตาร์ทเนี่ยไม่มีต่ำกว่า10ที นะครับ ไม่มีต่ำกว่า10ที แล้วสตาร์ทเสร็จเครื่องก็จะเดินเบาไม่ได้เบาดับ จะต้องมือเป็นโรคชักกระตุกเดี๋ยวครูมือทำให้ดูนะจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเวลาติดไฟแดงเนี่ยต้องเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยก็ยึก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 เพราะว่ามันเบาแล้วมันจะดับ พอดีเมื่อวานเนี่ยเรียนเรื่องหัวเทียนครูบอกว่าคนมีรถน่ะไปเอารถมาตรวจสอบ ลูกศิษย์ก็รถมาตรวจสอบ พอเขาถอดหัวเทียนมาเสร็จครูก็ไปอธิบายว่าเราจะล้างทำความสะอาดหัวเทียนยังไง เราจะตรวจสอบหัวเทียนอย่างไรที่โรงเรียนก็จะมีเครื่องมือตรวจสอบหัวเทียนให้ตรวจสอบ จากนั้นตอนที่ครูไปอธิบายเนี่ยนะครูก็พาไปดูหัวเทียนรถเขานะครับอันนี้ยืนยันนะหัวเทียนรถเขาจริงๆเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ให้ท่านสังเกตนะครับนี่คือหัวเทียนที่ถอดมาจากรถเจ้าโอนะครับนะท่านสังเกตนะครับว่าแกนกลางเนี่ยนะครับไม่มีเลยเห็นไหมครับกุดด้วนจุดจูไปเลย ส่วนอันเนี้ยคือหัวใหม่ที่เมื่อวานเนี่ยนะครับที่ครูซื้อมาไว้เนี่ยแล้วครูก็ให้เขาใส่หัวนี้ไป เป็นหัวเทียนยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันเลยนะครับนี่นะกล่องนะครับเราอ้างอิงจากหัวเทียนอันนี้นะ แต่ถ้าเอาอย่างถูกต้องเนี่ยจริงๆเนี่ยหัวเทียนติดรถเนี่ยมันจะเป็น B8 ไม่มีตัว P แต่ทีนี้เขาใส่ตัวนี้มานะครับคือครูก็ต้องให้อย่างนี้เขาไปเนี่ยท่านสังเกตครูก็ลงไปใกล้ๆ เห็นไหมครับมันไม่มีแกนกลางเลยเนี่ยมันด้วนจุดจูเลย เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุส่วนหนึ่งนะครับที่รถมันสตาร์ทติดยากวิ่งไม่ออกเดินเบาไม่ได้นะครับจากการสอบถามรถลูกศิษย์ครูเนี่ยก็คือบอกว่าซื้อมาเป็นรถมือสองในราคา 9,000 บาท ครูก็สงสัยนะเองก็เป็นวัยรุ่นอยู่เนาะแต่ทำไมเองอยากจะเล่นรถอย่างนี้ลูกศิษย์ก็ตอบมาว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวของเขาเขาอยากใช้รถแบบนี้ ซึ่งแน่นอนครับความชอบความสุขแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะครับเราก็ไม่ได้ว่าอะไรทีนี้มันเป็นรถลูกศิษย์เห็นมาสตาร์ทตอนเย็นจะกลับบ้านแต่ละทีน่าสงสารนะฮะก็เลยเอาหัวเทียนมาเรียนแล้วก็ตรวจสอบ ทีนี้พอตรวจสอบหัวเทียนเสร็จรถก็ยังมีปัญหายังสตาร์ทติดยากอยู่เหมือนเดิมนะฮะแต่ถ้าติดแล้วอัตราเร่งอะไรดีขึ้น แล้วเดี๋ยวครูพาไปดูนะหัวเทียนของเขาเนี่ยไฟมันโดดอย่างไรอ่ะครูก็เริ่มลงไปที่รถของเขาละครูก็ไปดู นะครับ ซื้อมาในราคา 9,000 นะเขาเรียกว่าซื้อขายตามสภาพตามความพอใจ อ่ะ สวิตช์กุญแจ on ดึงตัวลูกออกได้สวิตช์กุญแจมีปัญหา ซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็กำลังวัดแมกนีโตนะครับวัดคอยวัดสวิตช์กุญแจอยู่ สวิตช์ off run นี่นะฮะสวิตช์ off run หรือสวิตช์ดับเครื่องฉุกเฉินยังใช้งานได้อยู่นะครับถ้าผลักมาทาง run ดึงมาทาง run สตาร์ทติดถ้าดันขึ้นไปที่ off จะดับเนี่ยนะมันเขียนว่า engine stop ครูก็บอกต่อมือเบรกเนี่ยมือเบรกหน้าต้องเปลี่ยนนะเห็นไหม ตรงรูตรงเนี้ยมันคว้าก ต้องเปลี่ยน มือคลัตช์ ด้านซ้ายหักนะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันเนี่ยคว้าก สังเกตที่รูตรงนี้นะมันคว้ากแล้วเขาก็เอาน็อตอะไรใส่มาไม่รู้ ทั่วไปเรือนไม้แตกตามสภาพ ครูก็ดูแล้วครูก็อธิบายบอกเขาไปว่ารถของเจ้าโอเนี่ยมีอะไรเสียบ้าง จากนั้นครูก็มาทางด้านขวาครูก็มาดูนะครับรถคันนี้ ไม่มีสายโช้ค นี่สายโช้คมันถูกตัดขาดมา ดังนั้นรถที่เป็นคาร์บูเรเตอร์ครูก็บอกไปหลายคลิปแล้วว่า ถ้ารถของเราเป็นคาร์บูเรเตอร์แล้วตอนเช้าๆเนี่ยช่วงนี้มันเข้าหน้าฝนฝนมันตกชุกรถของเราจะเจอปัญหาสตาร์ทติดยากเพราะว่าเราไม่มีโช้คให้ใช้ เนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวก็จะต้องไปซื้อสายโช้คแล้วมาตรวจสอบว่า ลูกโช้คในคาร์บูเรเตอร์ยังอยู่ไหม อ่ะ ครูก็ดูต่อนี่ สายเห็นไหมครับนี่ มันเจอตรงแผงคอเนี่ยเลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วสายมันขาดอันเนี้ยคือสาย stop เบรกหน้าสวิตช์เบรกหน้าเพราะนั้นรถคันเนี้ยเบรกหน้าใช้งานไม่ได้ นะครับแล้วเราดูต่อไปนะครับอันนี้คือสายคลัตช์ ของ GTO เนี่ยจะมีการปรับตั้งคลัตช์ได้3จุด นะ มีหลายรุ่นนะที่มีจุดปรับตั้งคลัตช์หลายจุดจุดแรกเลยมาตรฐานทั่วๆไปเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมตรงมือคลัตช์คือปรับตรงนี้ ปรับระยะฟรีสายคลัตช์จุดที่1จุดที่2คือปรับตั้งตรงนี้ นะ ถ้าครูจำไม่ผิดพลาด Honda Nova Tena รุ่นที่เป็นคลัตช์มือก็จะมีตัวตั้งคลัตช์อยู่ตรงสายตรงนี้แต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้นะแต่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วจุดที่3 GTO คือตรงนี้สามารถปรับตั้งระยะฟรีคลัตช์ได้ตรงนี้ปรับได้3จุด สายโช้คขาดไม่มีมาสาย stop เบรกหน้าขาดเพราะเกิดจากการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วตรงเนี้ยแผงคอเนี่ยมาทับแล้วให้ท่านดูนะนี่สายคลัตช์ก็กำลังจะไปเหมือนกันเห็นไหมครับมันเจอแผงคอตรงนี้นี่ เพราะนั้นพอเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราไม่จัดระเบียบสายให้ดีเนี่ยตรงเนี้ย ที่มันจะต้องมาชนกับเฟรมตรงเนี้ยมันก็จะกระแทกกระแทกพอมันกระแทกปุ๊บไอ้ยางตัวเนี้ยที่ทำหน้าที่ป้องกันน้ำเข้ามันก็จะขาดทีนี้น้ำก็ทำไมครับเข้า พอน้ำเข้าเป็นสนิมเกิดอะไรครับความฝืดแล้วพอมันกระแทกนานๆเข้าไอ้เหล็กอาจจะเรียกว่าอะไรลวดสลิงเนี่ยมันก็จะทำไมครับบี้แบนแล้วทำให้สายคลัตช์ยิ่งฝืดยิ่งหนักกว่าเดิม อันนี้คือครูอธิบายบอกเขาไป โอเคนะ อ่ะ ครูย้อนกลับมาที่หัวเทียนเขาใหม่ นี่คือหัวเทียนเขานะสังเกตเห็นไหมเทียบกันเลยเนี่ย แกนกลางไม่มีเลยอันนี้ของใหม่แกนกลางมีแล้วเดี๋ยวค่อยพาไปดูไฟ ทีนี้พอเปลี่ยนหัวเทียนเสร็จนะครับก็ยังมีปัญหาสตาร์ทยากเหมือนเดิมครูก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวครูขอเปิดฝาครอบฝาครอบก็คือฝานี้ เปิด พอเปิดมาเสร็จเนี่ยคือครูก็จะมาทำการนะเนี่ยครับปรับจูนให้ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเหมือนรถของรัฐไทยนักศึกษารุ่นที่แล้วเลยนะครับ ของเขาจริงๆคือเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวครูหาอะไรก่อนนี่ตัวนี้ นี่นะตัวนี้ อ๋อไม่ใช่ของรัฐไทยแต่จะเป็นของนักศึกษารอบวันอาทิตย์ของพี่คนหนึ่ง นะ ตัวเนี้ยปกติมันจะสวมอยู่กับตรงนี้ ไอตัวตรงเนี้ยเนี่ยนะครับเนี่ย เจ้ามือดึงตรงนี้ขึ้นให้ครูหน่อยหนึ่งดึงยางเนี่ยนะไอยางตัวเนี้ยมันจะสวมอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะมีเดือยเนี่ยโผล่พ้นตรงนี้ขึ้นมาเพื่อว่าเวลาเราจะปรับรอบเราจะได้เอามือเราทำไมครับ หมุนเข้าหมุนออกโดยการหมุนออกหรือคลายออกรอบจะสูงขึ้น ถ้าหมุนเข้ารอบจะลดลงนะ แล้วเมื่อวานที่มันโผล่มาคือตัวนี้ นี่มันโผล่มาคืออย่างนี้ ครูก็มาลองสวมเอ๊ะทำไมหมุนแล้วมันฟรีปรากฏว่านี่ดูนะครับ อย่าลืมนะซื้อขายตามสภาพ เขาก็จุ๊บฝาปิดจุ๊บเติมลมทำไมครับเอามาสวมกับไอ้แกนนี้ไว้เนี่ยมาสวมกับแกนนี้ไว้นะเขาเรียกว่าแหกตาหลอกลวงนะเพราะนั้นมันใช้ไม่ได้เพราะว่าเนี่ยมันโดนตัดจนสั้นด้วนจุ๊จู แล้วไอ้ตัวเนี่ยที่มันสั้นด้วนจุ๊จูเนี่ยที่รอบวันอาทิตย์ที่ครูบอกไปอ่ะของพี่อะไรครูจำไม่ได้ครับ GTO เนี่ยเหมือนกันที่ว่าถ่ายน้ำมันเครื่องมามีแต่น้ำทั้งนั้นน่ะ
อ๋อใช่น้ำเข้า
แกบอกว่าช่างแถวแถวไหนเนี่ยแหละ ฝั่งกรุงเทพอ่ะเขาบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้หรอกให้ตัดมันทิ้งไปเลยนะ โอเคนะนี่รถของเขาเมื่อวานสกรูตัวเนี้ย ถ้าขันไปอีกประมาณ ไม่เกิน15องศานะจากที่เขาทำมาเนี่ยขันเข้าไปไม่เกิน15องศาสกรูตัวเนี้ยจะปิดสนิทเลย นะครูก็มาปรับมาคลายตัวนี้ให้ก็มันดีขึ้นมานิดนึงครูก็เลยต้องมาทำไมครับ มาช่วยปรับตัวนี้ใช่ไหมครับเพราะมันเบาดับและอย่างที่ลูกบอกลูกศิษย์เวลาขับไปเวลาไปติดไฟแดงที่ไหนก็เป็นโรคชักกระตุกมือขวาต้องทำไมครับงึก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 มันงั้นมันดับ นะ ครูก็มาลองปรับลองแก้ตรงนี้ให้มันก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ไม่เป็นที่พอใจของครูนั่นแหละ ครูก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูไส้กรองอากาศก็ให้นักเรียนให้เจ้าโอเปิดเองเดี๋ยวเอานี้ปิดก่อน นี่ปิด โจปิดปึ๊บ มันจะมีน็อตยึดหรือสกรูยึด2ตัวใช่เปล่าครูก็เดินไปหยิบไขควงแฉกให้มันคลายตัวบนมันคลายออกใช่ไหมตัวบนคือตัวนี้ คลายออก ส่วนตัวล่างคลายปกติไม่ออก เอาดอกไขควงตอกเบอร์2ไขควงตอกกระตุ้นไม่ออก พอไม่ออกเสร็จคือครูก็มาช่วยคลายก็ไม่ออก ไม่ออกคลายไปคลายมาเหลี่ยมสกรูมันก็จะเสียใช่ไหมครับสุดท้ายก็เป็นอะไรครับสกัดกับค้อน ตอกยังไงให้ปลายก็ไม่ออกครับเพราะอะไรนะครับเนื่องจากรถมันไม่ได้รับการดูแลมานี่ท่านผู้ชมดูข้างในเห็นไหมครับนี่
สนิมกินแล้ว
มันละลายเป็นเนื้อเดียวกันใช่ป่ะครับจะเอาแก๊สอะไรมาเป่ามันก็ไม่ออกหรอก
ใช่ ใช่
แต่ทีแรกเราไม่เห็นนะครูก็เอาไขควงปากแบนพังๆกับค้อนมาตอกตอกตอกจนกระทั่งเนี่ยฝานี้มันทะลุออกไปอย่างนี้เลยก็ทำไมครับเอาออกมาได้นี่เป็นฝานี้ พอออกมาเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนี่ท่านดูสภาพกรองอากาศ ย้ำนะซื้อขายตามสภาพ นี่ ครูไม่ได้มาฉีกนะเมื่อวานถอดมาไส้กรองเขาเป็นอย่างนี้นะแล้วท่านสังเกตนะครับนี่ท่านสังเกตนี่รอยฟันของอะไรครับ มิกกี้เมาส์ใช่ไหมครับ
อ๋อหนู
ทอมแอนเจอรี่ก็ไม่ใช่เนี่ยใช่ไหมนั่นมันหมากับแมวเปล่า ไม่รู้นะเนี่ยตรงยางนี่ก็เหมือนกันนี่หนูมันแทะ ตรงขอบ กระดาษหม้อกรองด้านบนหนูแทะ วันนั้นตรงนี้ก็รอยแหว่งๆก็หนูก็น่าจะทำไมครับแทะ
หนูใช่มาแทะทำรัง
ทำรังแล้วทีนี้มันติดเครื่องมันมีโอกาสที่มันจะเข้าไปในคาบูไหมครับ
<laughs> มี
มีโอเคนะ ครูก็ให้เขาทำไมครับเราเปิดฝานี้ได้แล้วนะแต่น็อตตัวนี้ออกไม่ได้นะ
อืม
ครูก็ให้เขาเนี่ย เห็นไหม เป็นเนี่ยน็อ
น็อต
ตหางปลาคล้ายน็อตตั้งเบรกครูก็ให้เขาคลายทีแรกครูคลายเองก่อนมือเล็กๆครูก็หมุนไม่ออก
อ่า
ก็ให้เจ้าโอเจ้าของรถหมุนก็ไม่ออก เอาสเปรย์อเนกประสงค์ฉีดก็
ไม่
ไม่ออก น้องหนิมกินหมดเลย สุดท้ายก็เลยทำไมครับให้ถอดตัวเรือนหม้อกรองเนี่ยที่เป็นเหล็กเป็นสังกะสีทั้งท่อนเนี่ยทำไมครับ
ออก
ออกมา เห็นไหมฮะซื้อรถมือสองมาไม่ได้ซื้อมาแล้วใช้ได้ต้องมาเก็บงานมาแก้งานใช่ป่ะครับแต่ครูเข้าใจนะเพราะมันมีคำว่าซื้อขายตามสภาพตามความพึงพอใจ เคลียร์นะนี่เมื่อวานเนี่ยกว่าจะได้มาอย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราสังเกตต่อไป ที่ฝาสูบเห็นไหมครับมีลูกยาง ที่เสื้อสูบเห็นไหมครับมีลูกยางครูเคยทำคลิปอธิบายบอกไปแล้วเวลานักเรียนมาเรียนกับครูครูก็จะบอกว่า
ลูกยาง
ลูกยางเนี่ย ประโยชน์หลักๆของมัน3อย่างคือ1เสริมเพิ่มความแข็งแรงให้กับครีบของฝาสูบหรือเสื้อสูบ เพราะว่าโลหะเวลามันได้รับความร้อนเนี่ยมันจะเปราะเขาก็ใส่ไปเหมือนเสริมนะเสริมเพิ่มความแข็งแรง2เวลามันเกิดการจุดระเบิดเครื่องยนต์ทำงานมันจะมีเรื่องของเสียงมีการสั่นสะเทือนก็จะทำไมครับช่วยลดเสียงซับเสียงได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็3มันจะเป็นการบังคับทิศทางของลมว่าจะให้ไปตรงไหนบ้างตามที่วิศวกรเขาคิดค้นเขาออกแบบมา เมื่อวานฝั่งซ้ายนี่ท่านดูลูกยาง คือครูไม่ได้เอาลูกศิษย์มาประจาน มันเปื่อยมันยุ่ยเนี่ยมันเน่ามันเละอย่างนี้หมดเลยแล้วขี้ดินมันเกาะเนี่ยท่านดูเห็นไหม ไอ้รถคันนี้เดิมๆเนี่ยด้านหลังบางโคลนเนี่ยมันจะมีพลาสติกภาษาช่างเขาเรียกหางเต่า แต่เนี้ยมันไม่มี พอมันไม่มีปุ๊บเวลาวิ่งช่วงนี้หน้าฝน
ดีกระจาย
ดีดเนี่ยขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับเละกระจายไปหมดเลย แล้วตรงเนี้ยมันเละเทะจนไม่รู้จะเละยังไงมันละลายเมื่อวานครูแล้วไขควงปากแบนเนี่ยแคะให้แคะ นี่คือลูกยางที่อยู่ตรงเสื้อสูบฝั่งซ้าย นะฮะอันนี้ก็คืออะไรครับตัวปรับตั้งรอบโดนตัดด้วน แล้วก็หาจุกเติมลมมาสวมเนี่ยแหกตาเอาไว้ ส่วนเมื่อวานตอนที่เปิดฝาครอบตัวนี้ออกมาได้ ข้างในนี่นะครับที่เมื่อวานครูให้เจ้าโอนี่ท่านดูนะฮะนี่
โอ้โห
อันนี้คือเศษซากอารยธรรมครับ สนิม แล้วก็มีเศษอะไรด้วยก็ไม่รู้ที่หนูเข้ามากินหรือสายไฟมั้งเนี่ย น่าจะสายไฟมั้ง เนี่ย ที่หนูเนี่ยมันเข้ามาทำรังอยู่ในเนี้ยเนี่ย ครูเลยบอกว่า มันเย็นแล้ว นะเดี๋ยวให้เอานะฮะเอาไอ้กระบอกเนี่ยแก้วน้ำเนี่ยมาทำไมครับใส่เก็บไว้ก่อนนั่นครูไม่ได้ไปหามาจากที่อื่นนะ ไอ้เศษสนิมกองเนี่ยคือมาจากที่มันอยู่ในไหนครับ
อย่างนี้
ในหม้อกรองอันนี้ จากนั้นครูก็แก้ไขให้ไปในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ติดเครื่องเนี่ยจอดอยู่เฉยๆเนี่ยน้ำมันเบนซินมันจะเยิ้มหยดใช่ป่ะครับเนี่ยมีกลิ่นน้ำมันเบนซินหึงเลย
ใช่
แก้ไขไปในระดับนี่หยดใหญ่เลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่หยดใหญ่เลยเห็นไหมครับนี่
นั่น
นั่นน่ะ
โอ้โหเยอะเลย
เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับเพราะนั้นรถแบบนี้เวลาจอดต้องทำไมครับปิดก๊อก โอเคนะรถเก่าเราซื้อมาถ้าเราชอบก็เรื่องของเราแต่เราต้องมาแก้ไข ถ้าเราไม่เรียนรู้เราไม่ทำเองครูบอกเลยเลยว่าซ่อมเดี๋ยวเกินราคาตัวรถ โอเคนะทีนี้เดี๋ยวครูเนี่ยเมื่อวานเราแก้ไขไปในระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์เนี่ยเขาสตาร์ท เจ้าเปิดสวิตช์แจ on สตาร์ทแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องครูช่วยอุดโช้คไว้หน่อยหนึ่งติดแล้วก็เลี้ยงคันเร่งไว้ เลี้ยงไว้ ดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง เป็นไงฮะ
ขนาดยังไหว
รถ ลูกศิษย์ครูเนี่ยมาติดเครื่องคันเดียวเนี่ย อาคารที่ครูสอนหนังสืออยู่เขาเรียกว่าอาคารสอง แม่งดังลั่นทั้งตึกครับ เมื่อวานครูก็บอกว่าอันเนี้ยไม่แน่ใจ เขาเคยไปทำไมครับไปผ่าไอ้ห้องกั้นข้างในอ่ะห้องลดเสียง
ทะลวง ทะลวง
ครูสันนิษฐานนะผ่ามาว่าสองจังหวะเวลาใช้งานไปเนี่ยจะเจอปัญหาท่อตัน
เข้าใจ
สันนิษฐานนะหนึ่งมีการผ่าท่อ หรือสองไม่ได้ผ่าแต่ไปใส่ไส้ท่อดังมา รถสองจังหวะสมัยก่อนบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยไส้ท่อมันสามารถถอดเปลี่ยนได้
อ่าใช่ ใช่
ครูก็ย้ำนะบางรุ่นไม่ใช่ทุกรุ่น นั้นเมื่อวานติดโอ้ยเสียงดังลั่นเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวครูจะให้เขาลองติดใหม่ดูว่ามันติดได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมไหมลองใหม่ ครูไม่โชว์นะเจ้าเปิดคันเร่งนิดนึงแล้วสตาร์ท โอเคดับเครื่อง เพราะนั้นจากการแก้ไขเมื่อวานในเบื้องต้น รถมันติดง่าย
ติดง่าย
แล้วเมื่อเช้าครูก็ถามว่าเป็นไงบ้างโอ้บอกว่าเป็นไงฮะ
ติดยากอยู่ครับ
เอาขี่แล้วตอนขี่
อ๋อขี่ smooth ขึ้น
เขาบอกขี่แล้วมันดีขึ้นเพราะส่วนหนึ่งคืออะไรครับ
smooth ขึ้น
ส่วนหนึ่งคืออะไรครับ
หัวเทียน
หัวเทียนมันไม่มีแกนกลางมันกุดจนด้วน
ใช่
ส่วนการสตาร์ทติดยากครูก็บอกแล้วว่า ส่วนหนึ่งเพราะว่าตอนเช้าเราไม่มีระบบอะไรใช้ครับ
ระบบโช้ค
โชว์น้ำมัน
โช้ค ก็ต้องไปซื้อสายโช้คแต่ก่อนจะไปซื้อสายโช้คตามที่ครูสันนิษฐานไปว่า
สายโช้ค
เศษกระดาษเศษอาหารที่หนูมันเอาไปกินหม้อกรองอยู่ตรงมือซ้ายครูนี่นะ เศษกระดาษเศษหม้อกรองเศษขนมอะไรที่หนูเอาไปกินรวมทั้งเศษอะไรครับ
สนิม
เศษสนิม มันก็จะเจอคาร์บูเรเตอร์ทำไมครับดูดเข้าไป
ร้อน
แล้วก็ไปสร้างความสกปรกสร้างความเสียหายให้กับคาร์บูเรเตอร์
ถอดมาละ
ต้องถอดมาล้างทีนี้ถ้ามันผ่านลูกเร่งลูกชักไปได้ รถคันนี้ใช้ระบบบรรจุ ID แบบ rotary disc valve disc ก็คือแผ่นหรือเราจะเรียกโรตารี่เฉยๆก็ได้ ไอเศษฝุ่นเศษสิ่งสกปรกเนี่ยก็จะไปสร้างความเสียหายให้กับแผ่นโรตารี่
ใช่
แล้วก็ฝาปิดหรือตัวเรือนแผ่นโรตารี่ จากนั้นในสิ่งสกปรกก็จะทำไมครับ
ดูดเข้าไป
เล็ดลอดเข้าไปในห้องเผาไหม้
ใช่
ไปสร้างความเสียหายให้กับลูกปืนข้อเหวี่ยง ก้านสูบลูกสูบผนังกระบอกสูบ นะ ตอนนี้เราแก้ไขดูชั่วคราวก่อนคือเราถอดตัวนี้ออกเพราะว่ามันถอดไม่ได้ใส่ไปก็แทบไม่มีประโยชน์อะไร
ใช่
นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาใช้งานเนี่ยจริงๆเนี่ยตามหลักอากาศต้องเข้าตรงนิ้วชี้มือซ้ายคุณตรงนี้ใช่เปล่าปึ๊บ
อืม
แล้วเดี๋ยวมาโผล่ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วอากาศถึงจะทำไมครับ ถูกดูดเข้าไปใน
ค่อยเข้า คาบู
คาร์บูเรเตอร์ ประมาณนี้ จะได้เข้าใจนะครับรถของท่านมีปัญหาสตาร์ทติดยาก ท่านถามครูมาโดยครูไม่เห็นสภาพ เสร็จแล้วครูบอกไปปรับนั่นโน่นนี่ไปล้างคาร์บูเรเตอร์บางทีไม่หายหรอกเพราะคันนี้ปัญหาหลักจุดหนึ่งคืออะไรครับ หัวเทียน เดี๋ยวครูจะพาเราไปดูไฟกระโดดของหัวเทียนของหัวเทียนรถเจ้าโอเมื่อวานกับหัวเทียนใหม่ที่เมื่อวานเนี่ยเขาซื้อเปลี่ยนนั้นเดี๋ยวช่วงนี้ระหว่างเดินไปที่เครื่องทดสอบหัวเทียนเนี่ยเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้นะครับ เจ้าถือหัวเทียนไปครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอันนี้คือหัวเทียนติดรถของเจ้าโอมันมานะครับถูกไหมถ้าเราไม่ถอดเราไม่รู้อยู่แล้วถูกป่ะถ้าไม่ถอดแล้วครูจะเห็นไหม
ไม่
ไม่เห็นหรอกเดี๋ยวจะให้เขากด test แล้วเราดูประกายไฟพร้อมๆกันเอา test เป็นไงฮะ
กระโดดไปกระโดดมา
มีโดดออกหลายเส้นใช่ป่ะครับแล้วโดดแบบสเปซสปามั่วๆตามอัธยาศัย
ใช่ ใช่
นี่คือหัวเทียนผ่านการใช้งานมาจนแกนกลางมันกุด จากนั้นเดี๋ยวเราดูหัวเทียนใหม่ครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะระหว่างเปลี่ยนหัวเทียน กลับมารับชมมาต่อทีนี้มาดูเทียบกับหัวเทียนใหม่ เทส เป็นไงฮะการกระโดดของประกายไฟ มันจะนิ่งถูกไหมนิ่งกว่า เคลียร์นะ เดี๋ยวครูให้ดูของเก่าอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะจบคลิปนะครับครูให้ดูนะเพราะว่าหัวเทียนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของระบบจุดระเบิดที่อยู่ในเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินหรือใช้แก๊ส มีอายุการใช้งานไหมครับ
มีครับ
ต้องมีการตรวจสอบไหมครับ
มีครับ
แต่ส่วนใหญ่เราละเลยใช่ไหมครับแล้วเราก็มาบ่นว่าเป็นนั่นโน่นนี่ ดูอีกครั้งหนึ่งก่อนจะจบคลิปเทส
กระโดดไปกระโดดมา
เห็นไหมฮะมันโดดแบบไม่นิ่งเห็นไหมครับเนี่ยมีหลายเส้น โอเคนะชัดเจนนะครับก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเล่นรถเก่า ควรจะมีความรู้เพื่อเอาไว้ทำไมครับบำรุงดูแลรักษารถตัวเองในเบื้องต้น แต่ถ้าว่ามีแต่ความอยากอย่างเดียวเลยซื้อมาทีนี้ละก็ซ่อมกันไปเรื่อยก็เหมือนเอาเงินเนี่ยไปให้ช่างเขามีรายได้ใช้ไปได้เรื่อยๆตลอดเวลานั้นต้องเหมือนอย่างลูกศิษย์ครูนะครับนี่เจ้าของรถต้องมาเรียนเองนะครับ นี่แค่สัปดาห์ที่2นะครับได้แบตเตอรี่ ได้หัวเทียนได้เวอร์เนียร์ได้มัลติมิเตอร์ไปแล้วนะครับ ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ